ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft อี พี ที่สามแล้วนะครับทุกคน เย
เย้
้ วันนี้นะครับเราจะทำการลงเหมืองกันนะครับ เอาชุดเกราะเนาะ พยายามเอาชุดเกราะให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เอ่อทำฟาร์มเนาะ เสร็จแล้วก็หาน้องหมาให้พันชี่นะครับ เพราะว่าหมาพันชี่ตายนะครับ
เง่
อืม
เจ้าอ่ะ
เธอเหลือเรายังไม่ได้ตั้งชื่อน้องน้องไก่เลยนะเนี่ย ตั้งชื่อว่าอะไรเดีย ชิคชิคไหมน้องชิคชิค
ชื่อไข่เจียว
โอเคครับ เราจะตั้งชื่อน้องว่าน้องไข่เจียวกับน้องบราวนี่เนาะสองตัวนี้ไข่เจียวบราวนี่โอเค เราทำฟาร์มกันก่อนดีไหมหรือว่าจะลงเหมืองกันเลย
น้องเหมือนกันโอ้
เฮ้ย เดี๋ยวลงเหมืองกันครับทุกคน เอ่อ ลงเหมืองมันไกลนะ เราหาเหมืองใกล้ๆบ้านเราดีกว่า เดี๋ยวเอาอาหารก่อนดีกว่า เอาอาหารก่อนดีกว่า
เราก็ขุดเหมืองเองสิ
อืม <laughs> ขุดเหมืองเองได้ได้ไหนล่ะ
หมูอูดอูด
เออเราหาอาหารก่อนดีกว่า หาเสบียงก่อนดีกว่าเว้ย
เลี้ยงเขา
หาเสบียงก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาเก็บเหล็กก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะหายถ้าตาย เราไม่อยากเสียมัน เก็บของที่มันสำคัญกัน ห้ามน้องไก่ออกจากบ้านนะครับ แต่สัตว์น้อยมากเลยนะเธอ อุ๊ย โอ้ my god โอ้ my god เธอ
เธอนี้อะไรเนี่ยนี่ไงเหมือง
เธอ เรา เราไม่ต้องไปไหนแล้วเธอ เหมืองมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วเนี่ย โคตรใหญ่เลย โอ้ my god เธอ
อยู่ไหนเนี่ย
เธอนี่ เห็นปะนี่ นี่ ไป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  เออ เราเขาว่าเราหาอาหารก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราลงเหมืองแล้วเราจะไม่มีอาหารกินดิ แล้วก็เอาบล็อกด้วยเผื่อต้องใช้ในการปีนขึ้นมาอะไรอย่างงี้ เข้าใจ
งาม
เอ้า น้องวัวหายไปไหนเมื่อกี้ยังเจอเลย
พวกเขาฆ่ามันไปแล้ว
ไม่น้องวัวอีกตัวหนึ่งนี่ ใช้ใช้ใช้ดาบไปก่อน อ๋อใช่เนื้อวัวเราห้ามกินนะเธอเราต้องให้น้องหมา
อ้าว
เราสปีดหา หาอาหารกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป ก็เราได้ทำการ เอาทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ creeper เยอะมากนะครับโอ้ my god เราจะทำการไปหาเหล็กแล้วนะครับไปกันไปกันไปกันไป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 
โอ้ย คือตรงนี้มีตรงนี้มีนี่ด้วยทางไป
เออมันทะลุไปฝั่งหนึ่งนะ
เอาเรา
ใช่ ตามมาตามมา
ทำไมมันเหมือนจะมืดอีกแล้วอ่ะ
โอ้ my god มันจะมืดแล้วเหรอ
เออเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวฝนตก เร็วลงมาลงมา มีแม่มดด้วยนะระวัง ไปไปหาอะไรกัน
นั่นไงเหล็ก
ไหนอ่ะ
แต่มันอยู่โน่นนะ
ก็ผมว่าเดี๋ยวเรา speed ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลานานมากพร้อมไหมเธอไปไหมพร้อมยัง
พร้อม
ไป ก็เราทำการขุดเหมืองเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมตายไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พันชีตายไปสองรอบนะครับ แต่ผมสู้สุดชีวิตนะครับแล้วก็ได้เหล็กหกสิบสี่ก้อนกับสิบแปดก้อนมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ speed ไปตอนที่แบบทำทุกอย่างเสร็จไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่กินเวลาเนาะไป ก็เราได้ทำการขุดเหมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเผาทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนกัน นะครับเย้เราเย้
นี่
เรา เกือบตายไม่รู้กี่รอบเอาจริงๆนะ ก็นี่นะครับชุดเกราะของเรา ของก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มแล้วกันที่เหลือ
มีไก่มาเพิ่มด้วย
ใช่แล้วก็ได้ไก่เพิ่มหนึ่งตัวแล้วก็ลูกไก่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเหลืออีกเท่าไหร่นะเราเหลือหาน้องหมาให้พันชี่ แล้วก็ทำฟาร์มกันนะครับ ก็เหลือเหล็กอีกเท่าไหร่อ่ะ
นี่บอกชื่อ
เอาเอาชื่ออะไรชื่ออะไร ไหนไหนตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อเร็ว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 
นี่อันตัวนี้ชื่อไข่เจียวไก่ตัวแรกของเรา
เย้
นี่ตัวนี้ไข่ตูน
ไข่ตุ๋น เอาแล้วน้องน้องน้องไก่อ่ะลูกไก่อ่ะ
ลูกไก่ชื่อไข่ข้น
เย้ แล้วแล้วน้องหมาตัวนี้ชื่อ
บราวนี่
เอไปเราไปหาหมาให้หรือว่าไป ทำฟาร์มก่อนดีกว่าเนาะ
โอเค
อ๋อเดี๋ยวนะ
แต่เขาอยากได้น้องหมาสีเทาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าตัวนี้มันจะ เหมือนของเธอแล้วเขาจะแยกไม่ออก
อ๋อโอเคเราทำฟาร์มก่อนดีกว่าเนาะ แต่เราต้องเอาน้ำก่อนนะเธอเราต้องทำน้ำก่อนทำน้ำ ทำน้ำ infinite อ่ะ
นี่ไง
ไอ้เราต้องทำน้ำ infinite ก่อนเธอไปตักน้ำมา
ค่ะ
น้ำมาใส่ตรงนี้ ผมบอกเอาน้ำไม่ใช่ลงไปกับน้ำ
เอ๊ะ
ลงไปกับน้ำลงไปเนี่ย
ก็ลงไปตากน้ำไง
เอาน้ำมาวางเอาน้ำมาวาง ไปครับทุกคน เดี๋ยวเรา speed ไปกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวสุดๆเลยเนาะก็ไม่รู้จะพูดซ้ำกี่รอบแล้วแหละแต่โอเค
ว่า
speed ไปเลยกันไป โอเคครับก็เราได้ทำการปลูกผักเอ๊ะปลูกข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมว่าเราจบ ตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาหมาให้พันใน อี พี หน้านะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย